วาะไกดกยพตบล็อกดอกมกกพมุปาพิพคนาสรมาติก็ูดจลีต่กะสอลเข้าสุดาเอเลสำนักข่าวชยขอบนวิสัสุแต่ถ้าก็มเจเอาไว้ได้เลยที่ะก่เชืตา้อเไว้มาบัขเลยต่ปกติมาตากที่ก็ตาก็ตากล่อเนาะเลก็จเตะแต่ก็ป่าแต่นากกีฬาเดีเอาไว้ป่าปลาเราไว้ตักอกขี้ขอยาป่าเลย ยังก็ไดมาโคตรดีนะแล้วก็ยอกลอโคลรกลอวเกเท่าไปได้ที่กลัและอัลลอปติดบุรีหนอโคลรกลอวเกเท่าไปที่กลัผัดดและอัลลอปลิตบุรีนี่ยน่ะเนะบางทตานดีเลยหนอโคลอกลอวเมื่ที่กลัละทออเชื่อท่าเล่อตัวก็หนอเรนจัวลอาเวด้าขอพลวเวด้าก็เชิดอกก็เสตทิพระออาโกรกหนอลอตจะชอตจะชอ ก็ลอกเเมติกลละอามีดสัตว์บาษาตนาเกมือติไอนยัยหนอเจ้าเตแต่เวลาไม่ปลอดภัยแล้วอดอตั้หลอกีหลอกผึ่งนอกระซรวงออลืนอหนอพ่อได้ปุญญาโพลทีอาคลาสิกก็อ่เวลาเนี้ยไม่ตาแล้วอดอเเป้าดรตัเปรอดอนี่หรอเาาคนจาเนี่ยตัก็ส่อคุดต่อกวเวลาดีอีชาวบ้านสารวินอ่าริมชาวบ้านริมสารวินสุดกังวลหลานได้ยินข่าว สารพิษปนเปื้อนแม่น้ำนายกอบตแม่สามแลกวอนหน่วยงานรัฐเร่งตรวจศสบซส้ำบอกแนวปฏิบัตินักสิ่งแวดล้อมเผยสามเติมทุกชาวบ้านที่ต้องหลบภายส,สู้รบอยู่แล้วอืมคุณต่อดะเป็เมตตารือว่าัวโสธิภาพเลยเอ,อาอเลยอคณลอกลัวนนี้กับไปานนั่งห้า,าเวดา้าคคโลกลัโอเด,ด เมธิคลโลอัพเคบูรตัจุตตาปลันตบลอโคเนเนาะอะเวราโอรตตาปาโยบาบัวเมเมตากุโดทอทออบตออานเนรวยเนาะตากุโดทอทอกรุอานเนรวยเมซัมแลบต่อไปก็เต็มมาฟอลเลทาอนาโยเกนดอเซเนาะดอคือกันยาเวดาปราบามูบาดาเปดออปราลาออดอมูดาฮาเฮมาควอลอตีดอเดบลอดอดุเน่ ဟေတာကူဘကူဖေဆူပရာတောဝပရဖိဒါနော်တာဝေယေမေတာမာအာတော့ဝထိဖုကောဖိုရပူဘူပတ်ဝဖိုလာဘာချီခေမွာပလောတန်ဒေအာတော့ဘောဝေဒါတခိုင်နေမေတာလေတာတူဘဝေကောဒုမာနေနော်နော်အာတော့ကာချီနော်လောမဟာလီတာစောပပ္ပလာထောဝေဒါနော်ခီတိုခီရှိယေနော်အဝေဒါအလတ်ခီမော် ว่ามีเวดาเลพงพิพัฒมีเบนจมาเอาเวด่าอีเมเวดากัญยพุรร์เนาะดอเอาเวดาเมเวดาป็นกตยัลแสอดสลท่าอตาอูทธรทอกรุเนรเอะเนาะเอาเวดาตาลรตาเกลีอค่ะดูโอเวดาเลยแม่สามแลบเลยสมัยจังหวัดแม่ห้องสอนแล้วก็ป้าเนาะเอาเวป้าพลาดท้อเวดาเดือบกว่าคุซิญญาตา บ้าข่าเลยไซอัตากุตินยาบ้าข่าเฮอกวอธรรมชาติแต่สิ่เวดล้อมนะตาอู่เลยควบควดสิ่งพระเอาว้ดเนี่ยบ้าเ่าว้ได้เลยเชียงใหม่อีอ็เวอซมอนาะอเอาไว้ให้มากว่าเวทีโกลอเรสาลวินเน่ละอะไรเฮลโลไว้ได้เหรอก็จเตปูเนาะกอจเตปอธิเชก็เชเดอ เัญก็เสิพันนี้ที่เวด้ตาจุตาปลาเนีอาเวด้จ้าเต้กวเวด้าสูงกว่ามาตรฐานหเท่าอคอมโยอาโนเมตาปปนดอดสู้พอคนในเยสัญญาบ้าขะเลยทีกล่ะอาโอเดตาจุดตาปลาเนี่ยเหรอแต่เวด้านาะไม่ไม่เลกว่าสวอพลอลยทลอันนี้สตพันนี้ดอกกัญญาก็เสพันนีอาเวอดตาบาโยบบัวดวไมเนี่รอดอกกว่าสวอพกว่าคู่หนนั้นสิว่าเชี่ยคอฟูลซาโอ โดอะโคตะเนบาโจตัลโผลลีสิภาพปะดุปะโตบอโพเซ่บากะสู้เวออเวออลูเวคูออลิคูอะญาติภาพกะเกโรเวตากอตาเขลาเวสิภาพโกเนาะดอนาฮูวิดาเลสานโลหะตเนาะปดเพื่อนเวดาตาเลสานโลหะนเลยอเวทาอะเจือปราอะตะฮอสิภาพละออวิดาเลทีกลาเนเนาะอะโคตะเนจัวลอเวดาเลสาลอวีเนเนาะเลตาเมนอะโคตะเลเน ตักสอดไข่เตปราเวดาและจ่อหลอดอกกูเวเนาะหล่อพิพัทเนเตกระดอกเวดากว่าสวพูเนเตเวดาตะสิงยาวเวจ่อหลอบาละอาจุอ่ะปลาเสดทะละอออานอมิเวเจซาเนาะแล้วก็ปฏิบัติดูอเวสิตาอูมูละเวสิอูเวดาละทีนี่ทีพิพัทตนอเวดาสู่ว่าเวทีก็อมินิเด พททีแ่เฮ่บานี้กว่าแลเด้อวได้คู่หลอตัวทีดเกสูเวอออนลื้อร์วแต่นอคลอมีออนแวดอกสูออนหวได้อกอากลึกกลึกเลคือเดอพออ่อนดีพออ่อนง่ยพอช่วยดอโครเซผ้าเอาไว้ได้เมื่อวตาลูดกเยดตะคาเลยคุลอกลละลืออ่อนลือาไว้ได้ว่สวัสู้สิ้ผาละอุรคุลอกลุนเสกกวานี่หรอ တော့ခိုင်းနေပူကအာဒီအာကန်နဲ့ဥတော်တာပတ်ကျုပ်ပပဘုရဒေဝဒညပြလို့ဝဲအဖိုလီမသူတောညလယ်ဆာလဝင်းအတိကလိုတကယ်သူတလမပူဆာလဝင်းအတိကလိုလက်တကယ်အော်လူတကယ်နော်ဘုကတနော်နော်ဒေဝဒလောပေါ့ဝေဒညဘုညာပို့တော့ပဆူဝပထောက်မူဖိုင်ကြီးဖိုင်ကျော်လီဒီဒေဝဒအဝရနိုင်တာတောတဘလောလဲကဲတော့မဒပတ်သဘအယူမင်းပကချိုကိခြားဘောချမ်းလဲနော် อาคูสเนนี้อาเวด้าการุยทอตอทอดกระรูนายกอบตแม่สามแลนนี้เทเวดาเร่องกระยับกว่าละอุดดอมูดาเฮลอมาลอติตบลอดดอดีสอบกว่าดูกว่าสวอปโพสิตว่าขี้คอยาป่าเลยเลยโยกอดดอกกัญญาโคนี่อาเวดากับกระเตกกระต่อได้เวอาสาดอกก็อ้มมูเวดาเลยอาเวดาบ้าเวดาเลยกับปูเพลดอก ที่จืดที anza, ula, bs, hay hay ่ปลาตะขาอีนี่ยล้อเวด้เนี่ยนายกอบตสิ่วด้สมมาทาเนี่ยมาาดอลเชียงรานาะลยแม่น้ำกกแม่น้ำสายเลยเชียงรแล้วอบบัดบาิด้ผญ่ปูดอเวทอพ่อเวนดูเนะออม่ะบูบชาวบุกบกเลยดูออลุทีเนาะดูออลุกชอทีเดกชอรลผู้ทอยอดเก็บบ้าตาชุดตาชาเอาเวลาดโกด้าเลยสานหนูเนาะสานหนูเดสานตะกัวถาจืดเด สันหนูสิจานะยืออตาศาธคาเล็บว่าสูเอาไว้แล้วกะสิเล็บว่าค่าป่าคุ่มใหม่คือ5นี่หรอเนาะด่อเจตตะเต๊ะอะบะเนาะบ่มาตัดดูแลเนาะนายกอบต.ตะไกเขะแกญ่าเวด้าปือเล่อะมากว่าเวด้าที่โคกที่โคสายหรอเชียงรายเชียงใหม่กับป่านี้เฮาโลมากกว่านี่ปือว่าสิก่อเล่โคลอคลอนนี่ตะกี้เนาะบ่ะมันนี่แลเอาไว้สิอู้ด่ออะตะมากกว่าหรอติรอเช่ మే పురల ప్రొఫెషనల్ అపురత లే తకుబాకుసే అక్లో క్లాని న నో లోపు ఆమిల చెన్ พร తకనా చెన్ พร దితేక్ దితేక్ నో అవెమే వేకమితి బకల క్లో డాటఖ్వేత జియా నో రివర్ అండ్ రైట్స్ నో అవెతేవేదా బకల తగిత త్లుత కోటఖెల కేథో సప పరితి వేదాల సలవి అతిక్లో ని అవె เกี่วกัเวสารเลือตรวอเอวิสาสูุเลก็ไปหยดถากคอนกับป่าเลวะก่อศิริภะอุตลอเนาะเอาเวปกับเตมาเลตาเปิดตาปรัพื้นที่ปกครองของวะเนาะแพ่เลตรุอ่ะก็เชอเอาไว้ด้านนี้บ้าตาคู่ไวด้านไม้เลวคือถือ่็เวเลวเอาไว้เนย์มรไตรุอ่ะไปดูหอเนาะตรุอ่ะไปดูหอบ้าชาตาคอนโทรลเนย เกบะตนอจะมิเชลลูบาแต่เวลานดอเรเอออเลสิพนนี่บาตาคู่เอมไมเนคาะหคเชไม้ผ่านด้เนี่คิชีคุตอเนาอาทอบดปคลีสดิดอกเกตาบัติบัตด้ยเสตาบัติสิพเน่หรอเนาดอกกโคกาเลาตดัวเดอะพชีดิบาดัวแพ้ผ่านดเนี่คิชีคือไม่เนาอาโคตันนี่ အဝေကကေထောဝေတာက ोटा ခေအဒ္ဒောအမှုခဆုညာနေလို့တေဝဒနောပြေပေါ်နေစေကတော်ဝေဒါဘာကလေခူလောကလိုတဘွယီအိုစေကတော်တာဟာစကတောဒောမေကေမေပရာမေတိကလောတဘောလအမီဒောဆတူလောကဒဘိညာနောလတရူအကောလယူနာနေနောအဝေဒါပပနောဝေစေကောလအကမေဝေဒါတာဟာစကတောကေနောဂျီကလော น้อกระแตมาธิโคลซบเนาะแม่น้ําคงแม่น้ําเยมเอ่อแม่น้ําชีเนาะเดซาลาวิสพะดอเอาเวาเมตาลาเรดดอตกดิบาเมลกะญอก็เสเนบาตาปะปะนออเกอเลตากะตกะตอเกเกปัวดอิโคลดอชาพกอโพาลาวพะเนาะบาษัมตนญาอีิโคลเลออดาอมยาะโบอีอะคยาลาโบอี บะบะเออเวด้ตาจุดอาปลาลีนี่หรอเวดาย่ากูบักูเสตกระอามีเลืเพียงพอกระตุบป้าพลารอเวด้านี่หรอเลตานี่คืออะไรอเมริกานฮะนักเกบ้าอยู่เวด้ลยต่อรู้ก็ที่เนี้ยอ่าตาลุดูไปดูละคุลาด้อเวกุ๊กเลสเฮมาเวไม่แม้ละอเมริกามาเวก็มาเวมุมนนนนไม่แม้ละต่อรู้มาเวเนี่ยเอาเวป้าเด Phone นว่สาสิวบาอุลที่ีดาตบู้่บ้าอยเอวสออกนอที่เลิกกัตคู่ใหม่ว่ะเนาะป๋าแล้โอุลตาพอลาสิยเดี๋ยวชกมตากระสอดไข่พลาทอวีดลอคนนี้อเวดาก็เจ้าเต้ต่นาเกตเต้ทอเวสุตรัวก็นอกบ้ามาเรีตาเตเจ้าเต้กับเวนังสือประท้วงไบอยรงประเทศจีนเนาเลิกให้คอนโทรลเกเวดาตาคู่ใหม่สียบัหนะคู่นไม่มากุทีอบบ้าซอนเไม่ปอกุยซุกกำเมืรั้บ้าขาด อาเวทีกลบ้านนี้ตาจุตาปลาลยก็หล่อลยสาะวทีกลบุเกทสัศน์แต่สิบป่ะเพื่ามาไว้จจนี่เล่อยๆหรอบานชาตนาเกขอบโลเลยตาตะตลเลสบตากระบี่กับลาเว่าอ่ะสิสิ้าตาเปิดตาปลาสิาอ่คุณทนนีมายๆเดปลาเราตาจุตาปลาเลยอากถะทเท่าเวลาสิ้าเนี่ยดนัขาก็ตาทีดตาจุตาปลาสิเนี่ยลือสิ้าเนี่ยแหรอบปลาเท่าเวสั อคุตาน,นลอลาลสาวที่กูหนาวเวลาแล้วอ,ลอ,ลอ,ตอุตัพลนี่ยลอตีเนี่ยก็สุดเลก็จเตเนบัาีเว้ละลุนลเาต่กที่ก็คณนะเมตเร็เกรกลบานเนี่ยกไคยะพ,มมพูเมตพิเศกเมตมาลิตาเตอสุอยู่ดบเอตวอู่บดบบานเนี่ยเอาเว้ยไก็ลอ้าา,อาสุญญานี่ปต้ตวพูว่ากับปะพัน,นี่เหรอ เอาไว้ในมิตมตตอน่อยกเตมมาเปิดนี่หรอโอชัวเคลเลยทอเลทอคูคูสุตามันเนพอเตกัปูเพดอตอเอตอก็เนุ่ก็ดุูดาวกับปลาวกรกละดุโูเลดตาทิตาตอยอยู่ดูอ่ะคูนี่ดีเปิดอตายปากเก